สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมวันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาสักการะศาลเจ้าแม่เขาย้อยที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมซึ่งศาลเจ้าแม่เขาย้อยเนี่ยก็เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งแรกที่เป็นประตูสู่แดนใต้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็มักจะบีบแตรขอพรจากเจ้าแม่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางถ้าหากว่าเดินทางไปทำงานหรือว่าไปค้าขายก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราไปสักการะเจ้าแม่กันดีกว่าครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่เขาย้อยเนี่ยนะครับก็มีอายุมากว่า100 ปีเลยนะครับผมเพราะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็ได้ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยนะครับมาคอยปกปักรักษามาคอยดูแลที่บริเวณเขาย้อยแห่งนี้นะครับผมก็เลยสร้างศาลเอาไว้ให้แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับเมื่อมีคนเดินทางผ่านทางนี้นะครับลงใต้ก็ได้มีการรถเสียนะครับผมซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่หายสักทีจนปัญญาแล้วนะครับก็เลยได้มาทำการขอพรกับเจ้าแม่เขาย้อยและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับรถก็สตาร์ทติดขับไปได้ต่อไปเฉยเลยนะครับผมก็เลยทำให้เป็นที่ศรัทธาของผู้คนแถวนี้นะครับ
ทุกคนสังเกตไหมครับ พวงมาลัยหล่นครับผม
ก็เลยทำให้เป็นที่ศรัทธาของผู้คนแถวนี้นะครับ
ซึ่งเทคนี้เนี่ยผมก็ถ่ายนานอยู่พอสมควรเลยนะครับ ตั้งนานไม่หล่น แต่พอพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่นี่นะครับ พวงมาลัยก็เกิดหล่นขึ้นมา น่าแปลกเหมือนกันนะครับผม ตัดไปก็ขนลุกไปอยู่เหมือนกัน ไปครับ ไปชมคลิปกันต่อดีกว่าครับ
ก็เลยทำให้เป็นที่ศรัทธาของผู้คนแถวนี้นะครับทำให้มีคนมาขอพรมาบนบานศาลกล่าวกับเจ้าแม่แล้วก็ได้รับพรสำเร็จกันไปตามๆกันเลยนะครับผม และสำหรับผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับก็มักจะบีบแตรเพื่อเป็นการสักการะและเป็นการขอพรจากเจ้าแม่เขาย้อยด้วยนะครับผม อันนี้นะครับก็คือเศษซากของประทัดนะครับผมที่ ผู้คนนะครับได้มาถวายให้กับเจ้าแม่เขาย้อยนะครับ จะด้วยการขอพรหรือว่าเป็นการแก้บนก็แล้วแต่นะครับผม และนอกจากศาลเจ้าแม่เขาย้อยแห่งนี้แล้วนะครับที่บริเวณเขาย้อยเนี่ยก็ยังมีถ้ำเขาย้อยที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปข้างในให้เราได้กราบไหว้กันนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปชมกันครับ ไปครับผมตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำเขาย้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก็คืออยู่ไม่ห่างกับศาลเจ้าแม่เขาย้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าครับ คนเยอะมากๆเลยนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็ใกล้ช่วงเทศกาลด้วยนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับก็จะเป็น พระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับผมหรือว่าพระนอนนั่นเอง องค์ใหญ่สวยงามเลยครับ ภายในถ้ำนี้นะครับก็ กว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยนะครับผม มีพระพุทธรูปมากมายให้เราได้กราบไหว้นะครับตามที่ผมบอกเอาไว้เลย และที่ได้ชื่อว่าถ้ำเขาย้อยเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่เขาแห่งนี้เนี่ยมีถ้ำแล้วก็มีหินงอกหินย้อยย้อยลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับผม หลังจากที่ผ่านโถงแรกนะครับผมก็จะมีทางขึ้นเดินขึ้นไปด้านบนบนปากถ้ำนะครับ อันนี้ก็คือปากถ้ำนะครับของถ้ำเขาย้อยที่อยู่ด้านบนเขานะครับ นี่เขาก็จะมีตะแกรงมีลูกกรงปิดเอาไว้นะครับผมกันลิงเข้ามาในถ้ำนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีทางลงไปด้านล่างอีกด้วยนะครับผมจะเป็นอีกโถงหนึ่งของถ้ำนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นโถงใหญ่สวยมากๆเลยครับผม นี่นะครับมีทั้งพระพุทธรูปมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มีพระประจำวันของวันต่างๆ ไว้ให้เพื่อนๆมากราบไหว้สักการะบูชากันนะครับผม และอีกที่หนึ่งนะครับที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือโบสถ์ไม้สักในวัดถ้ำเขาย้อยนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ไม้สักกันครับ นี่นะครับคือภายในของพระอุโบสถที่ทำจากไม้สักนะครับ สวยงามมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับศาลเจ้าแม่เขาย้อย แล้วก็วัดถ้ำเขาย้อยที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมซึ่งมีทั้งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความสวยงามด้วยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆสายมูอย่างเราที่จะมาทำการสักการะ แล้วก็มาท่องเที่ยวไปด้วยพร้อมๆกันนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลู ช่องกูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย